สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายาย ลูกหลานเราอาสู้ขู่ทวนครับ พอพอกับผมทวี คนเดิม อยู่ทางอำเภอชุมแพพี่น้องวันนี้เดินทางมาหาคุณหมอ นะครับวันนี้มารักษาตัวมาหาหมอพี่น้อง นะครับร่างกายบ่แข็งแรงสัมผัส กลับจากสารคามมานะครับร่างกายบ่แข็งแรงพร้อมไปให้หมอเอ็นบีบให้ก็ โอ้ยก็บ่ดีขึ้นทั้งซ้ำเติมพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ มาหาหมอที่อำเภอชุมแพ นะครับมื้อนี้มารักษาตัวแล้วก็ ให้หมอเพิ่นเอ็กซเรย์คุณหมอคุณหมอเพิ่นเอ็กซเรย์หลอดลมหลอดข้อ นะครับหมอก็ว่าหลอดข้อตีบ นะครับหันใจบ่อิ่ม ทำให้ไอหลอดข้อตีบแล้วก็ เป็นพังผืด แล้วก็เอ็กซเรย์ทั้งหลังพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ได้ยามาหมอบ่ฉีดยาให้พี่น้องหมอว่ารอวันที่สิบสาม สิบสี่ นะครับหมอจะ อ่าเบิ่งอาการก่อนนะครับไป อ่าเวอร์ว่ากันอีกเที่ยนึงว่าท่านพี่น้องพร้อมกับมื้อนี้ลงตัวเลขของพระอาจารย์ราวีหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับอาจารย์ราวีสูตรคำนวณวิ่งบนเก้ากับแปด เก้ากับแปดได้พี่น้องเด้อสำหรับสูตรนี้ของเพิ่นสำหรับวิ่งล่างศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้านะครับเม็ดเดียวตรงๆนะครับข้างบนเม็ดเดียวฟันเม็ดเดียววงกลมเม็ดเดียวนะครับสำหรับเลขของพระอาจารย์ราวีสูตรนี้นะครับสำหรับเลขล่างเพิ่นวงกลมที่สองเม็ดสองหางแข็งๆพี่น้องรอเบิงพี่น้องรอชมนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับผมทวีคนเดิมน้ำนี้ด้วยพี่น้องเด้อนะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานพ่อได้คาหมูมันพ่อได้คาไปหาหมอพี่น้องหาแต่หมอพี่น้องนะครับตรงนี้ แอบกะ ทางโรงพยาบาลนี่ก็นัดวันที่ สิบสามพี่น้อง นะครับที่สิบสามกับ สิบสามมาหาเพิ่นอีกเที่ยนึง นะครับที่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อมาหาเพิ่นอีกเที่ยนึง มันนี่กะ รอเบิ่งอาการยาก่อนพี่น้องนะครับ อาการยาเอาไปเป่า แล้วครับมันดีขึ้น หมอเพิ่นก็สิจัดยาให้อีกนะครับ เอาพี่น้องนะครับฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับผมทวีคนเดิมช่องลูกช่องหลานเด็กน้อยทั้งอำเภอชุมแพ นะครับเฮ็ดไปก็เพื่อได้ค่ายา พาไปหาหมอเฮ็ดไปก็เพื่อได้ไปอันหมุกน้ำมันเดินทางพี่น้องรถใหญ่กับบ่มีคือเพิ่นดอกขี่มอไซค์คือเก่าเอาคนผู้เก่านะครับสิ่งที่เฮามีเฮาก็เว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับบ่อายดอกพี่น้องนะครับบ่มีก็คือบ่มี นะครับ คนมี เพิ่นก็มีนะครับคนจนเพิ่นก็จน อ่าแต่แอดก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดมีก็อยู่ตามที่ของกินบ่มีก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นบ่ให้ผู้อื่นลำบากนำนะครับเอาเว้าสู่พี่น้องฟังเอาฝากพี่ฝากน้องสู่กูดก้นคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นของหลวงปู่อรุณสูตรคำนวณข้างบนกับข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาเบิ่งน้ำกันบัดนี้หนึ่งมีนาคมพี่น้องสูตรคำนวณวิ่งข้างบนแปดกับเก้าฟันที่เก้าด้วยพี่น้องเด้องวดนี้ ฟันหลักเก้านะครับสามตัวตรงๆที่เพิ่นมักเพิ่นจัด สามเก้าเก้า สามเก้าเก้านะครับสามเก้าเก้า แล้วก็แปดเก้าเก้านะครับนี่คือเลขเพิ่นมักที่สุดก็คือสามเก้าเก้านะครับเน้นเม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียวคือเก้าเก้าเด้องวดนี้สำหรับข้างบนของเพิ่นนะครับสำหรับตัวกันให้เก้าสามหกเก้าแปด เก้าสามหกเก้าแปดนี่คือตัวกัน สำหรับสูตร ล่างเพิ่นนั่นเพิ่นฟันที่ห้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์เน้นที่หลักศูนย์นะครับศูนย์หก ศูนย์หกแล้วก็หกห้า หกห้าได้พี่น้องเด้อเน้นสองตัวนี้สำหรับเลขล่างสำหรับเลขบนเน้นเก้าเก้าและสามเก้าเก้า สำหรับสำหรับจับคู่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า และหกห้าได้พี่น้องเด้อวงกลมที่ศูนย์หก วงกลมที่ หกห้านี่คือเลขข้าง ล่างของ หลวงปู่ราวีสูตรคำนวณ ชุดบนฟันที่สามเก้าเก้า สามเก้าเก้าเน้นเม็ดเดียวเก้าเก้าพี่น้องนี่คือชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ เน้นชุดล่างก็คือศูนย์ห้าอ่าศูนย์หกและเอาหกห้าพี่น้องนะครับนี่คือเลขของพระอาจารย์ราวีสูตรคำนวณหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับ เอาเว้าทุกพี่น้องฟังเกี่ยวเวลาเวลาเติมกันเด้ออีพ่ออีเมียเด้อ อย่าเฝ้าให้เฝ้าด่าให้ผม นะครับการทำคลิปผมก็ทำให้มันหอดเวลาของเพิ่นพี่น้องนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นกะกำหนดเวลาเพิ่มไปอีกสิบนาทีเพิ่นพี่น้อง นะครับเกี่ยวเวลาหอดสิบนาทีเมื่อกี้แอดก็ทำแต่แปดนาทีครึ่งเก้านาทีนะครับเดี๋ยวนี้เกี่ยวเวลาไปหอดสิบนาทีเลยพี่น้องนะครับเว้าสู่กันฟังเอาไปหอดเวลาผมก็ หยุดเว้าบ่ได้พี่น้องนะครับลงคลิปก็บ่ได้ ทำคลิปเปล่าประโยชน์พี่น้องนะครับ เฮ็ดไปก็บ่มีรายได้อีหยัง นะครับผมเฮ็ดไปนี่ที่ผมเฮ็ด นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคนที่ ทวีคนเดิมเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ก็ย้อนอยากมีเงินไปหาหมอ นะครับย้อนมีเงินซื้ออยู่ซื้อกินรักษาเจ้าของเนาะเจ้าของพ่อแม่บ่มี นะครับแอดทวีคนเดิมบ่มีพ่อมีแม่เด้พี่น้องนะครับอาศัยอยู่น้ำป่าอยู่น้ำลุงน้ำพี่น้ำน้อง นะครับอยู่น้ำอ่าไทบ้านเจียมเฮียนเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับ เอาแอดทวีคนเดิมกะ เว้าสู่พี่น้องฟังตรงๆสิล่ะพี่น้องนะครับการไปกันมากับหมอไส้ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันหมอไส้พี่น้องที่แอดเฮ็ดอยู่นี่ นะครับแล้วค่าไปหาหมอหมอก็ต้องไปเดี๋ยวนี้ไปเล่งพี่น้องนะครับที่โรงพยาบาลขอนแก่นนั่นก็ต้องไปเดือนละสองครั้งเพราะว่าแอดหันใจบ่อิ่มนะครับเมื่อยหลายพี่น้องบ่คือแต่ก่อนนะเมื่อยหลายตกมาพักนี่เมื่อยหลายมื้อนี้ก็มาโรงพยาบาลที่อำเภอชุมแพ นะครับมีเอ็กซเรย์หลอดลมหลอดข้อแล้วก็เอ็กซเรย์โครงกระดูกที่ว่ามันเจ็บมันปวดที่โครงด้านซ้ายด้านขวาพี่น้อง นะครับบอกสู่กันฟัง นี่คือเหตุผลที่แอดทำคลิป นะครับตามธรรมดาพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้เฮ็ดถ้าผมบ่เฮ็ดผมก็บ่มีเงิน มาหาหมอ นะครับผมไปขอผู้อื่น ผมก็เคยขอเคยยืมเพิ่นพี่น้องมีแต่เงินยี่สิบบาทเพิ่นก็ยังบ่กล้าให้ย่านผมบ่มีเงินให้เพิ่น นะครับผมก็เลยตั้งแต่พุ่นมาผมก็เลยกัดฟันสู้ แม่นสิเป็นสิตายจังไดก็สู้ฮอดมือตายคือเก่าพี่น้องนะครับไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยสู้ฮอดมือตาย นะครับมือเบิดลมหายใจมือใดพุ่นล่ะพี่น้องหั่งจะหยุดลงคลิป นะครับให้พี่ให้น้อง พี่น้องหั่งจะบ่ได้ยินเสียงผม นะครับผมก็สู้นะครับก็ฮู้ตัวเองอยู่ว่าเจ้าของ อ่าบืนนะครับก็ต้องบืนต้องสู้ต้องลุก นะครับ ในเมื่อเขายังมีลมหายใจอยู่ นะครับเขาจะไปเกาะเพิ่นเกาะเพิ่นกะสิ มันก็บ่คือพี่น้องนะครับตราบไหนที่ยังเดินได้ ยังมีแรงยังมีลมหายใจ ผมก็สิสู้นะครับสู้เพื่อจะหาเงินมารักษาเจ้าของนะพี่น้อง นะครับฝากแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องสุขุคนให้กำลังแรงใจ นะครับเขามาเบิ่งให้พ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันพ่อได้ค่ายาน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อฮักกันเพียงกัน นะครับเฮ็ดดีไว้พี่น้องไผบ่มองเห็นก็ตามสร้างพี่น้องเอ้ยมันทำชั่วได้ไผยองนั่นก็สร้างตาม นะครับความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตายพี่น้องนะครับผมทวีคนเดิมเป็นคนเว้าจริงพูดจริงพูดตรงนะป่วยก็คือป่วยบ่ได้ว่าเอาความป่วยบ่ได้ว่า เอาร่างกายเจ้าของมาตัวเอาเงินเอาทองพี่น้องได้พี่น้องบ่ได้นะครับผมบ่ได้ไปตัวเอาเงินผู้ใดทั้งนั้นนอกจากพี่น้องสิเลียตนศาสตร์เขามาเบิ่งให้ นะครับพ่อให้ผมได้ มีค่าน้ำมูกน้ำมันแน่นะครับนี่คือว่าความจริงเว่าสู่กันฟังนะครับถ้าพี่น้องบ่เลียตนก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับบ่ได้บังคับกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ผู้เขามาแล้วก็ได้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับผมทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้ นะครับ เอาท้ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมทวีคนเดิมนำเสนอคลิปของหลวงปู่ราวีสูตรคำนวณ นะครับสูตรบนพี่น้องเพิ่นให้เก้ากับแปดเก้ากับแปดเด้อพี่น้องเด้อฟันที่หลักเก้าพี่น้องนะครับสามเก้าเก้า แปดเก้าเก้า และเก้าเก้าเก้าเม็ดเดียวฟันที่เก้าเก้าพี่น้องข้างบนเม็ดเดียวฟันบนเก้าเก้า นะครับสำหรับตัวกันเก้าสาม แล้วเก้าแปดส่วนมากเลขเพิ่นจะออกตัวตัวกันแหละพี่น้อง แล้วบัดแอดลุงห้าน้อยเพิ่นมานี่ก็ออกตัวกันลุงล่าพัฒนาเพิ่นก็ออกตัวกัน นะครับแอด แอดลงเพิ่นมานี่มันออกตัวตัวกันได้พี่น้อง นะครับ นะครับเอาตัวกันเลขเพิ่นในนี้ว่าความจริงได้พี่น้อง นะครับเอาสูตรข้างล่างเพิ่นพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นฟันศูนย์กับห้าศูนย์กับห้าเน้นที่หลักศูนย์นะครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์เก้า หกห้าพี่น้องเน้นที่หกศูนย์และก็หกห้าได้พี่น้องเด้อนี่คือเลขของหลวงปู่ราวีสูตรคำนวณฟันบนเม็ดเดียวเก้าเก้าฟันล่างสองเม็ดก็คือศูนย์หกกับหกห้าพี่น้องมักจัด ขัดผ่านพี่น้องผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้อง สู้ขู่สู้คนเพียงเท่านั้นนะครับ มักไปจับไปจองซื้อลอตเตอรี่กันได้อพี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันเพียงเท่านั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมทวีคนเดิมนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางฝากพี่ฝากน้องตอนป่าตอนลุงเป็นสะพานบุญให้พี่น้องสุขผู้สุขคนก็ต้องในกระเป๋าพี่น้องนะครับบ่มักก็บ่ต้องไปซื้อมักก็ค่อยไปจัดไปหากันนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่จากน้องขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิได้มีมาเงินทองไหลมาเทมาก็จังสายน้ำบอกขาดสายกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกกระยายลง เบื้องแล้วมักแล้วฝากพี่น้องกดติดตามช่องทวีคนเดิมให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ